สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีค่ะในการสั่งซื้อของนะคะผ่านตัว JD Central ค่ะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะซึ่งถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะโดยในวันนี้นะคะทุกคนพลอยเนี่ยจะมีการทิ้งลิงก์ตัวแอปพลิเคชันเนี่ยไว้ที่ด้านล่างนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดที่ลิงก์นะคะแล้วก็กดตามวิธีที่พลอยจะบอกต่อไปนี้ได้เลยค่ะซึ่งในการช็อปของวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่จะช็อปในตัว JD Central เนี่ยให้เรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยจะได้สินค้าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะเพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาได้เคลมเอาไว้แล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะไปช็อปให้ดูเลยนะโดยอุปกรณ์ที่พลอยจะไปช็อปวันนี้ก็คงจะเป็นพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะทุกคนเพราะว่าเขาเคลมมาแล้วว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนก็โอเคค่ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็ไปช็อปกันได้เลยค่ะไปดูกันได้เลยโอเคค่ะทุกคนก็ในแอปพลิเคชันนะคะเขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกหลากหลายมากเลยนะคะทุกคนในการช้อปปิ้งนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่พลอยอยากจะแนะนำทุกคนค่ะนั่นก็คือการสมัครสมาชิกนั่นเองค่ะทุกคนเพราะว่าสุดท้ายนะคะพอเราจะไปกดสั่งซื้อเนี่ยเราก็ต้องมาสมัครสมาชิกกันอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนให้เราเนี่ยเข้าไปที่คำว่าบัญชีได้เลยค่ะพอเราเข้าไปที่คำว่าบัญชีแล้วนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดเข้าสู่ระบบขีดลงทะเบียนนะคะตัวนี้ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยพอเราเข้าไปแล้วนะคะมันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ค่ะทุกคนก็คือเขาจะมีการให้เราเนี่ยเข้าสู่ระบบนะคะทุกคนก็คือเหมือนให้เราสมัครสมาชิกก่อนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็คือมันจะมีเป็นแบบเบอร์มือถือนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีนะเป็น Apple Facebook Line นะคะ Twitter Gmail เจ ดี โอ้โหคือเยอะมากนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดสมัครผ่านสักที่หนึ่งที่เราแบบโอเคนะคะทุกคนอย่างอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะกดสมัครผ่าน Facebook นะคะก็ให้เรากดไปที่ตัว Facebook ได้เลยนะคะหลังจากนั้นค่ะเขาก็จะถามเราว่าจะให้ดำเนินการต่อไหมเราก็ให้กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะคะผ่าน Facebook แล้วก็กดเออดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของเราไปได้เลยนะคะเขาบอกว่าให้เราทำเครื่องหมายถูกค่ะก็ให้เรากดติ๊กถูกไปเลยฉันต้องการรับสิทธิพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะคะจากเขาแล้วก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยโอเคค่ะทุกคนนี่ทุกคนสังเกตไหมนะคะด้านบนเนี่ยมันก็คือจะแบบเราเนี่ยก็คือจะเป็นสมาชิกของเขาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะพอเราเนี่ยสมัครสมาชิกเรียบร้อยนะคะทำสมัครสมาชิกตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคนเราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะโอเคค่ะก็ให้เราเนี่ยกลับมาที่ตัวหน้าแรกนะคะทุกคนให้เรากดมาได้เลยนะคะโอเคค่ะอันเนี้ยพอเราต้องการช็อปอะไรนะคะทุกคนเราก็เลื่อนดูสินค้าได้เลยนะคะว่าเฮ้ยเขามีหมวดหมู่สินค้าอะไรบ้างนะคะนู่นนี่นั่นแต่ว่าอย่างที่พลอยบอกทุกคนวันนี้พลอยจะแบบกดซื้ออุปกรณ์พวกแบบคอมพิวเตอร์ไปเลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันแบบมันเป็นของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคนตามที่แบบตัวเว็บไซต์เขาได้แบบบอกไว้เนาะโอเคเดี๋ยวพลอยจะลองเข้าเป็นพวกตัวอุปกรณ์คอมค่ะทุกคนเนี่ยเราก็เลื่อนดูได้นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นของพวก เอช พี นะคะคือมันจะมีหลายอย่างมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หูฟังคือมีทุกอย่างอะทุกคนพวกแบบนมผงเด็กนู่นนี่นั่นคือมีหลายหมวดหมู่มากนะคะให้เราเลือกพวกอุปกรณ์คอมค่ะทุกคนมันก็จะมีของหลายยี่ห้อ มากๆเลยนะคะซึ่งแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็เป็นแบรนด์ดังๆทั้งนั้นเลยนะที่เขาเอามาลงไว้ในเว็บไซต์นี้กันเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อเป็นพวกอุปกรณ์อะไรเดียหูฟังแล้วกันค่ะทุกคนแบบง่ายๆเนาะซื้ออุปกรณ์พวกหูฟังแล้วกันนะคะอันนี้เดี๋ยวพอจะดูเนี่ยทุกคนสมมติว่าพอเลื่อนมาแล้วพอชอบเป็นตัวรุ่นนี้ค่ะทุกคนเออรู้สึกแบบดีไซน์มันสวยนู่นนี่นั่นนะคะเห็นยี่ห้อเราชอบอะไรเงี้ยสมมติว่าพอจะซื้อสินค้าเป็นตัวนี้ค่ะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดเลื่อนมาก่อนก็ได้นะคะดูรายละเอียดก่อนว่าเขาราคาเท่าไหร่สเปคเป็นยังไงนะคะรีวิวเป็นยังไงทุกคนสิ่งสำคัญคือรีวิวทุกคนลองอ่านเปิดดูรีวิวดูนะคะว่าเฮ้ยคนซื้อไปแล้วรีวิวเขาเป็นยังไงนะคะทุกคนก็คืออันเนี้ยเนี่ยดูได้เนาะว่ารีวิวเขาเป็นยังไงนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือรีวิวค่อนข้างดีนะคะทุกคนเดี๋ยวพอจะเลื่อนลงไปดูพวกรายละเอียดต่างๆนะคะอันนี้เขาก็โอเคนะคะทุกคนสมมติว่าพออยากไปดูสินค้าตัวอื่นด้วยแล้วกันนะคะทุกคนพอจะกดเป็นคำว่าเพิ่มใส่รถเข็นไปก่อนค่ะเนี่ยทุกคนมันก็จะขึ้นเป็นตัวบวกหนึ่งนะคะแล้วเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมในรถเข็นของเราเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มไปแล้วบวกหนึ่งนะคะพอมันเข้าไปอยู่ในตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็ออกไปก่อนก็ได้ค่ะไปดูสินค้าตัวอื่นก่อนว่าเราอยากจะได้อะไรเพิ่มเติมนะคะอ่ะทุกคนเรามีหูฟังแล้วเราก็ต้องมีโทรศัพท์สมมติว่าพอดูโทรศัพท์อีกค่ะทุกคนแบบเลื่อนดูแล้วสมมติอยากได้ตัวนี้โทรศัพท์ตัวนี้ค่ะทุกคนโอเคแบบดีไซน์สวยสนุกมาแล้วเก้าเก้าสี่สี่โอเคราคาถือว่ากำลังดีรายละเอียดตรงนี้นั่นก็คือแบบโอเคนะคะแบบรู้สึกว่าโอเคเราทุกคนอยากได้อันนี้เพิ่มอีกโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่องค่ะทุกคนก็ให้เรากดเพิ่มใส่ในรถเข็นนั่นเองนะคะซึ่งอย่างอันนี้นะคะเขาจะมีให้เราเลือกด้วยนะคะเป็นเหมือนเป็นสีของเครื่องค่ะทุกคนก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวพอจะเลือกเลือกดูก่อนเนาะอ่ะสมมติว่าพออยากได้อันแรกนะคะแล้วก็อ่ะอยากได้จำนวนกี่เครื่องนะคะทุกคนแต่โทรศัพท์พอเอาอันเดียวพอนะคะก็กดยืนยันไปนั่นเองค่ะเนี่ยทุกคนสังเกตเห็นไหมในรถเข็นของเรานะคะก็จะเพิ่มเป็นสองอย่างแล้วแล้วถ้าใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมอีกนะคะทุกคนก็เลื่อนลงไปดูอีกก็ได้ว่าเฮ้ยฉันอยากได้อันนู้นอันนี้เพิ่มเติมนะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนพอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ให้เราไปตรงนี้เลยค่ะทุกคนก็คือกลับไปที่หน้าหลักของเราก่อนเนาะพอเรากลับมาที่หน้าหลักแล้วนะคะทุกคนก็ให้เรากดคำว่ารถเข็นนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนพอเรากดเข้ามาในรถเข็นแล้วเนี่ยก็ให้เราเช็คนะคะทุกคนว่าเอ้ยมันตรงกับที่เราเลือกซื้อไว้ไหมหรือว่าเราอยากจะเอาอันไหนออกนะคะทุกคนก็กดติ๊กถูกตรงอย่างเงี้ยออกแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้ทั้งสองอันเลยก็กดไว้ก่อนนะคะหลังจากนั้นค่ะทุกคนให้เราเนี่ยไปกดคำว่าชำระเงินนั่นเองค่ะนี่นะแล้วก็กดชำระเงินไปนะคะพอเรากดชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเขาก็จะมีให้เราบวกเพิ่มที่อยู่ค่ะทุกคนเราก็กดบวกเพิ่มตรงนี้ไปนะคะแล้วก็ใส่รายละเอียดผู้รับสินค้านะคะก็คือชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะคะเขตที่อยู่นู่นนี่นั่นนะคะว่าเราต้องการให้เขามาส่งที่ไหนนะคะก็คือเพิ่มรายละเอียดไปได้เลยหลังจากที่เราเพิ่มรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะในหน้านี้ก็ให้เรากดบันทึกที่อยู่ของเรานั่นเองค่ะโอเคค่ะแล้วพอเราเพิ่มที่อยู่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ให้เรามาดูอันต่อไปนะคะก็คือช่องทางการชำระเงินค่ะก็คือจะมีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายนะคะทุกคนทั้งธนาคารนะคะแล้วก็เป็นพวกบัตรเครดิตบัตรเดบิตอะไรพวกนี้นะคะทุกคนคือเราสามารถเพิ่มไปได้เลยนะคะก็คือเพิ่มเลขต่างๆไปได้เลยเนาะอย่างนี้พอเราเพิ่มเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันก็คือจะเป็นวิธีการชำระเงินของเราแล้วนะคะเราก็เช็คสินค้าค่ะราคารายละเอียดนู่นนี่นั่นนะคะว่าถูกต้องไหม นะคะ แล้วก็ดูส่วนลงส่วนลดที่เขาให้เรานะคะนู่นนี่นั่นเช็คราคาให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กดยืนยันคำสั่งซื้อนั่นเองค่ะทุกคนพอเรากดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอสินค้านะคะ ให้เขามาส่งที่บ้านเรานั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนถ้าใครอยากทำตามวิธีที่พลอยบอกง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะพลอยทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ก็คือกดผ่านลิงก์นั้นนะคะ ก็กดสั่งซื้อสินค้าตามวิธีที่พลอยบอกในต้นคลิปไปได้เลยนั่นเองค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็บอกกันไว้ได้ที่ช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการช้อปปิ้งนะคะในตัว JD Central ค่ะ ก็วันนี้นะคะพลอยก็ไปจริงๆแล้วค่ะบ๊ายบาย